สวัสดีครับพบกับผมเจอนะครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปโดยใช้ตัวละคร Gerking นะครับ ตัวผมเองครับ แล้วขออาจมีเสียงรบกวนนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้จะมาพาทัวร์เซิร์ฟนะครับ นี่ครับ PVP ถ้าคลิกไปจะมี PVP Skywars มีหุ่นยนต์นี่ plugin ครบเลยนะครับ นี่ครับมีของข้างนอกให้ดูด้วย ตรงนี้เป็นที่ธรรมดาสำหรับจับคนทำผิดในคุกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่เอาไว้ปั๊มเวลนะครับ นี่ครับผมเวล38นี่ครับ ทุกคนกำลังพอมาแล้วทุกคนสามารถปั๊มเวลได้นะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นร้านซื้อยานะครับ เราจะพาไปซื้อยากัน เดี๋ยวผมปิดแชทอยู่นะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่ นี่ซื้อยา นี่ลองซื้อดูซื้อได้ครับ ยาหายตัวครับ2 อัน ดื่มอันนึงนะครับ ถ้าคุณจะหายตัวไม่มีใครเห็นคุณเลยนะครับ ส่วนฝั่งนู้นแอดมินยังไม่ได้สร้างนะครับ เราลองขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างดีกว่า จะมีชื่อของแอดมินอยู่นะครับ องคลักษ์ครับ เจ้าของเซิร์ฟ 24 November ชื่อทีอายุ 19 ลา 24 โฮลิเจนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีคนเล่นอยู่นะครับ นี่ครับเกิดมาเราจะมาเกิดตรงนี้ผมขอแนะนำจาก อันนี้ก่อนนะครับว่าผมจะวาร์ปที่หลังนะครับ นี่ครับ ยศ VIP ครับ เติมแล้วทำอะไรได้ อ่านเลยครับท่านผู้ชม 50 ทูอ่านนะครับ ต่อไป VIP ครับ อ่านได้ครับทำลาย ต่อไป Super VIP อ่านครับ Super VIP ครับ บวกด้วย God ครับ God ในเซิร์ฟนี้มี God อยู่1คนนะครับ ชื่อว่าพีทครับ สเตปครับ Game Master ครับ ไปดูชั้น2กันดีกว่า ชั้นทางขึ้นชั้น2นะครับ ชั้น2แอดยังสร้างไม่เสร็จนะครับ มี ยศ police มี1คนเป็นนะครับ แล้วก็ยศ YouTube ต้องทำไงถึงได้ครับ ต้องอัดคลิปลง YouTube แล้วมี500 sub แล้วมีไลค์บวกนะครับ ถ้าได้แล้วให้บอกแอดนะครับ ต่อไปเราจะไปชมอะไรกันดีครับ ไปชมช็อปกันนะครับ เดี๋ยวผมหิวแล้วผมขอแวะเบรกก่อนนะครับ อาจมีเสียงรบกวนนะครับ ต้องขออภัย ชมอะไรดี นี่เลยครับอะไร info กดนะครับ แล้วจะมีที่สมัครอาชีพ คุณจะสมัครอาชีพอะไรให้กดตรงนี้ครับ ถ้าจะยกเลิกอาชีพกดตรงนี้ครับ นี่วิธีสอนวิธี love ครับ ขีด love ชื่อเป ค่อยๆเลื่อนนะครับ ถ้ามีแฟนมากกว่า2คนกด ต่อไปผมจะพาไปดู shop นะครับ shop เรียกง่ายๆว่าร้านซื้อของครับ นี่ ทางฝั่งนี้ก็จะมีขนแกะ นี่มีขนแกะหลายสีให้ซื้อเลยนะครับ ซื้อได้หมดแต่ผมไม่ซื้อครับเสียดายเงิน ฝั่งนี้ก็ยังเป็นขนแกะกับบล็อกสี ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบล็อกสีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบล็อก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบล็อก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบล็อก อันนี้ก็จะเป็นพวกบล็อกแบบกินมีแอปเปิลเนี่ยนะครับ seed หรือผลไม้ต้นไม้เอาไว้ปลูกครับ อันสุดท้าย warp นะครับ อันนี้ warp คุณแร่ VIP นะครับ เสียเงิน 50,000 ผมมีเงินไม่ถึง เข้าไม่ได้ครับ อันนี้ warp หาเงิน ก็เข้ามาดูกัน กดตรงนี้ครับ เพิ่ม ได้ทุกอันเลยนะครับ ยิ่งกด นี่อ่านครับ วิธีการใช้งานกดบล็อกข้างหน้านะครับ เพื่อเพิ่มบล็อกให้เต็มแล้วเมื่อคุณหมดสามารถกดเพิ่มได้นะครับ นี่กับสปาม ต่อไป warp อันต่อไปนะครับโอ้สลามเด้งได้ด้วย เย้ โอ้เสียงหมาเห่านะครับ เฮสซัสร้างบ้านธรรมดาครับ จะสร้างอะไรก็สร้างครับ นี่ตอนนี้เละอยู่ครับ มีคนสร้างกันมั่วเลยครับ กับสปาม อันสุดท้ายแล้วนะครับ เอาผมไปผิดทาง กระโดดลงน้ำตายเลย นี่นะครับ อันสุดท้ายแล้ว ตื้อตื้อตื้อ อันสุดท้าย คือ HZVIP หรือหมู่บ้านที่เราเข้าเปิดได้คนเดียวนะครับ นี่บ้านอื่นเราไม่สามารถเปิดได้ อันนี้บ้านของผมเองครับ บ้านของเจ้าคิง นี่ เปิดได้ แต่คนอื่นจะเปิดไม่ได้นะครับ แล้วถ้าผมเดินออกไป ผมจะไปเปิดบ้านคนอื่น สมมุตินะครับ เฮ้ย บ้านนี้ บ้านใครอะ ขอไปดีกว่า ฟุบโอ้กล่องนี่นะ นี่ไงครับ ผมเปิดไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นที่ส่วนตัวครับ นี่ บ้านของทุกคนแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากรู้อะไร เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟหรือ IP เซิร์ฟเอาไว้ข้างใต้คลิปนะครับ